มิเกล อาร์เตต้า ออกมาเปิดใจถึงสถานการณ์ของกาเบรียล มากัลเญสกองหลังคนสำคัญที่ยังต้องเช็คสภาพความฟิตว่าจะพร้อมสำหรับเกมเยือนเวสต์แฮมในวันเสาร์นี้หรือไม่ หลังจากที่กาเบรียลเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมชนะสปอร์ติ้งลิสบอน 5-1 เมื่อวันอังคาร อาร์เตต้าพูดถึงเรื่องนี้ในการแถลงข่าวก่อนเกมว่า ตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้มาก เพราะเรายังมีโปรแกรมฝึกซ้อมในวันศุกร์ ต้องรอดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่ใช่แค่กาเบรียลนะ ยังมีนักเตะอีก 2-3 คนที่ตอนนี้ยังซ้อมไม่ได้ เราต้องรอเช็คอีกที ส่วนบรรยากาศในทีมตอนนี้อาร์เตต้าบอกว่าการเก็บชัย 2 เกมติดเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์และสปอร์ติ้งลิสบอนช่วยเสริมความมั่นใจให้กับทีมอย่างมาก แต่เขายังเตือนลูกทีมให้รักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ ชัยชนะมันช่วยเติมพลังและความมั่นใจให้เรา ชัยชนะทั้ง2เกมที่ผ่านมาเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องสานต่อฟอร์มแบบนี้เพื่อเตรียมพร้อมเจอกับเวสต์แฮมที่เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง อาร์เตต้าปิดท้ายด้วยการกระตุ้นลูกทีมว่า สิ่งที่เราทำได้เมื่อวาน มันสำคัญแค่ในอดีต แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆ คืองานของพรุ่งนี้ ฟอร์มการเล่นครั้งต่อไปและการรักษามาตรฐานระดับสูงเพื่อให้พร้อมเจอกับทุกทีมในทุกสถานการณ์ เกมลอนดอนดาร์บี้ครั้งนี้น่าจะเป็นบททดสอบสำคัญอีกครั้งสำหรับปืนใหญ่ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ